นะมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรม จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมที่ได้มาร่วม ในการทำบุญแห่พระธาตุประกาศธรรม วันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ เอาวางมือลงซะ ขอใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง เพื่อพี่น้องทางใกล้ทางไกล ได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย เพราะว่าหลายท่านก็ไม่ได้มา ก็ดูทางถ่ายทอดสด ร่วมบุญออนไลน์ โอนมา ก็อยากให้ท่านเหล่านั้นได้มีส่วนร่วมด้วย ได้ดูได้เห็นไปด้วย ไม่ได้ดูตอนนี้ ก็ย้อนหลังไปดูก็ได้ ว่ามีบันทึก สามารถย้อนกลับไปดูได้ ว่าพวกเราทำบุญอะไรทำบุญที่ไหน โยมก็มีส่วนร่วมด้วยเห็นก็จะอนุโมทนาด้วย การที่พวกเราได้สร้างบุญ หรือว่าการที่พวกเราได้ทำความดีนี่ อันนี้มันเป็นพลังของชีวิต มันเป็นเครื่องอยู่ของจิตใจอย่างหนึ่ง จิตใจเราเนี่ยมันเหมือนน้ำ คือถ้าเราเอาอะไรดีๆใส่ ก็จะกลายเป็นน้ำดี น้ำหอมน้ำที่มีประโยชน์ หรือว่าทำให้ใส สะอาดบริสุทธิ์ แต่ว่าจิตใจเรา ถ้าเราเอาของสกปรกไปใส่ เหมือนกับเอาอะไรไปใส่ให้มันเหม็น ให้มันขุ่น หรือว่าให้มันมีสีให้มันมีกลิ่น อะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีผล ทำให้ดีก็ดี ท่านจึงบอกว่าเทมโต ท่านจึงบอกว่าทันโตเศโธมนุษเสสุ มนุษย์เราเนี่ย สามารถที่จะฝึกให้ประเสริฐได้ จากคนชั่ว ถ้าเราสามารถขัดเกลาตนเองลดละความโกรธ ความโลภความหลงละความชั่ว คนชั่วก็กลายเป็นคนดีได้ จากคนดีธรรมดา สามารถที่จะดีมาก ดียิ่ง มีคุณธรรม หรือว่ามีธรรมะ มีสติปัญญายิ่งขึ้น จากคนดีธรรมดาก็เป็นพระอริยะ จากเป็นพระอริยะ พระโสดาบัน ลดละกิเลสได้ระดับหนึ่ง พัฒนาจิตใจเนี่ยลดละกิเลสได้มากขึ้น เป็นลำดับเป็นลำดับ พระอริยะก็เป็นพระอริยะอีก พระสกิทา พระอนาคา จนสุดท้ายเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจด จากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง อันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นได้จากการฝึก เกิดขึ้นได้จากการปฏิบัติ เกิดขึ้นได้จากการละชั่ว การที่เราจะละชั่วเนี่ยเราจะละได้อย่างไร อันนี้เราก็ต้องเห็นโทษของความชั่ว เห็นภัยที่มันจะเกิดขึ้น ถ้าเราสามารถที่จะมองเห็นโทษ เราก็ต้องหาวิธีในการละ การที่เราจะละได้เลยบางทีมันละไม่ได้ ทั้งที่เห็นโทษ เราก็มาสร้างเหตุแห่งบุญ หรือว่ามาเจริญสติให้รู้เท่าทัน กิเลสตัณหาที่จะนำเราไปสู่ความชั่ว เพื่อหยุดมัน เพื่อไม่ไปทำตามมัน เราก็มาสร้างบุญ ในพุทธศาสนานี้ ท่านจึงเราเนี่ย ให้เราเนี่ยรู้จักให้ทาน ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ไล่ไปเรื่อยๆ ปัญญาบารมี จนถึงวิริยะ ขันติ สัจจะเมตตาอุเบกขา อันนี้ถือว่าเป็นบุญเลย เมื่อเราสร้างเหตุเหล่านี้เกิดขึ้น มันก็จะเป็นพลัง เรียกว่าให้เราเข้าใจง่ายๆ การที่เราจะสามารถยกระดับจิตใจเราให้สูงขึ้น เราต้องรู้จักให้ทาน เราต้องรู้จักรักษาศีล เราต้องรู้จักภาวนา ในส่วนของพระหรือว่านักบวชก็ต้องเว้นบาป รักษาศีล เป็นผู้ที่ไม่ประมาท มีสติ ต้องเป็นผู้มีความตั้งมั่น มีความสงบ มีความหนักแน่น ในการกระทำความดี หรือว่าในการกระทำจิตให้สงบ แล้วก็ต่อยอดให้ถึงปัญญา สามารถที่จะมีความรู้ ความเข้าใจ เป็นผู้ตื่น เป็นผู้ไม่ประมาท แล้วเราก็จะเป็นผู้เบิกบาน ผู้ได้รับความสุข จากผลของการที่เราปฏิบัติในสิ่งเหล่านั้น สามารถเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เบิกบานด้วยธรรม คือเป็นผู้มีความกรุณาคือมีน้ำใจ และเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจเป็นผู้มีความที่แบบขัดเกลาตนเอง ไม่ให้เราอยู่กับความโลภความโกรธความหลงจนเกินไปจนลดละไปเรื่อยๆแล้วเราก็เป็นผู้รู้ แบบมีเหตุมีผล รู้ตนรู้ประมาณรู้กาลรู้เวลารู้บุคคล รู้สถานที่ รู้อะไรควรไม่ควร อันนี้คือปัญญา ถ้าเรามองย้อนกลับไปถึงพระศาสดาอันนี้ก็เป็นปัญญาที่คุณ เป็นพระบริสุทธิ์ที่คุณเป็นพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อเราสามารถมีคุณเหล่านี้ตามรอยบาทเราก็จะกลายเป็นผู้ที่พ้นทุกข์ไปตามลำดับ ที่เหล่านี้มันต้องพัฒนาเลย จิตใจเราเนี่ย ถ้าเราเอาอะไรใส่มันก็ไปทางนั้นแหละคือนิสัยสันดานสันตานังการสืบต่อ ความเคยชินอัตโนมัติ คือทำอะไรบ่อยๆเนี่ยมันจะชิน มันจะเป็นความแบบเชี่ยวชาญ มันจะเป็นผู้มีความชำนาญ เป็นผู้ที่ทำได้มากทำได้เยอะ จิตใจเราก็เหมือนกัน ถ้าเราแบบคิดไปในทางลบคิดไปในทางที่ไม่ดี คิดอยู่กับความโลภที่จะเอา คิดอยู่กับความโกรธที่ไม่พอใจ คิดอยู่กับความหลงที่จะยึดมั่นถือมั่น ถ้าเราคิดอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย จิตใจเราก็จะหมุนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ไม่สามารถจะหลุดพ้น ออกจากวัฏสงสารแห่งความทุกข์ เพราะว่ามันอยู่กับความโลภอยู่กับความโกรธอยู่กับความหลง คิดในทางที่ไม่ดี คิดในทางลบๆจิตใจที่มันวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านี้มันจะมีผลต่อร่างกายมันจะมีผลต่อจิตใจมันจะมีผลต่อชีวิต ในสมองของเราเนี่ย มันจะมีระบบเครือข่าย ในการแบบที่มันเชื่อมต่อกัน มีประจุไฟฟ้า ถ้าเราคิดด้านลบเนี่ย ในส่วนสมองมันก็จะส่งกระแสลบๆเชื่อมต่อโยงใยกัน คนที่คิดลบๆมากๆจะกลายเป็นคนเครียดกลายเป็นคนประสาท กลายเป็นคนทำอะไรแล้วแบบ รุนแรงเลวร้าย จนกลายเป็นคนแบบ ทำอะไรที่ไม่ดีได้อย่างแบบ เกินความคาดหมาย จะโลภก็โลภเกินจะโกรธก็โกรธเกินจะหลงก็หลงเกินเพราะอะไร เพราะระบบโครงข่ายในสมองเราเนี่ย มันมีกระแสลบ ที่เราไปกระตุ้น อันนี้สำคัญมากนะอันนี้ระบบทางสมองนี่จากการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าในสมองเราเนี่ยมันจะเป็นเครือข่ายเหมือนกับเป็นมือเป็นแขนโยงใยมีประจุไฟฟ้า ถ้าเราไปคิดลบๆไปคิดโลภคิดโกรธคิดหลง คิดอะไรที่ไม่ดีเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันก็จะงอกออกมา แล้วก็เป็นโครงข่ายกระแสส่งออกมา มาถึงนิสัย มาถึงการแสดงออกกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดี อันนี้ท่านทั้งหลายที่มีนิสัยแบบหยาบๆนิสัยแบบ โลภโลภโกรธโกรธหลงหลงเนี่ยอันนี้ให้ท่านรู้เลยว่าระบบโครงข่ายในสมองท่านมันมีกระแสลบเยอะ มันก็จะคิดไปในทางแบบโกรธมากเกลียดมากหงุดหงิดฉุนเฉียวเอาแต่ใจตนเองอิจฉาริษยาน้อยอกน้อยใจ และถ้าเราสะสมสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เซลล์สมองส่วนนี้เนี่ยมันจะไปทับเซลล์ดี หรือว่าพลังงานบวกในสมองเรา มันทำให้พลังงานบวกเราเนี่ยถอยไป ลดไป การที่เราจะไปคิดอะไรดีๆมันคิดได้ยากมาก เพราะระบบเซลล์สมองที่มันลบๆเนี่ยมันไปกดทับ แล้วมันไปงอกเหมือนเส้นสายที่มันโยง ไปกดไปทับมันเยอะ ความคิดที่จะคิดดีๆมันไม่ออก คิดอะไรที่คิดบวกๆมันไม่ได้เพราะอะไรเพราะเส้นสายโยงใหญ่ ในสมองเราเนี่ยมันมีแต่เส้นลบ คนเหล่านั้นก็จะซึมเศร้าคนเหล่านั้นทำอะไรก็ไม่ค่อยสำเร็จทำอะไรก็จะมีปัญหาเยอะ ทำอะไรก็จะโกรธมากถ้าไม่ได้ดังใจ ถ้าเห็นคนอื่นได้ก็จะอิจฉาถ้าเราไม่ได้ดังใจก็จะน้อยใจ โยงใยแห่งความคิดที่ลบๆโยงใยแห่งความล้มเหลว แล้วมันก็จะเป็นโยงใยแห่งความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในสมองเราเนี่ย มันก็จะแสดงออกทีนี้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายถ้าเราอยากเปลี่ยนพฤติกรรมตนเองนะ คือเปลี่ยนนิสัย หรือว่าการที่จะนำตนเองไปสู่ความสำเร็จมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ขบวนการทัศนคติ ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ความเห็นดีความเห็นถูกถ้าเรายังแบบว่าไม่สามารถปล่อยวางได้ไม่สามารถที่จะ นำตนไปสู่ความสำเร็จได้เราต้องคิดถึงสิ่งที่ดีๆไว้ให้มากๆแล้วก็พูดอะไรที่ดีๆให้มากๆแล้วพยายามสร้างเหตุแห่งความดีให้มากๆเนี่ยอย่างที่พวกเรามาทำบุญก็ดีไปทำโน่นทำนี่ที่ไหน คือเวลาที่เราไปทำบุญนี่มันเยอะ มากกว่าเวลาที่เราจะไปทำชั่ว คือการกระทำอะไรที่เราดีๆเยอะนี่มันจะไปละความชั่วไปในตัวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลาจะทำความชั่วมันน้อย ถ้าจิตใจเราไปคิดความดีเรื่องดีให้มากๆคิดเรื่องไหนให้มากๆสิ่งเหล่านั้นมันก็จะมากมันก็จะไปทับถมเรื่องอื่นหรือว่าไปลด ไปผันทอนสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเราคิดเรื่องดีเลย คิดอะไรที่ดีๆคนอะไรที่แบบ คิดในทางบวกคิดในทางดี คนนี้จะทุกข์น้อยคนนี้จะทุกข์ยาก เมื่อเราเจอใครเนี่ย พอเราเจอใครปุ๊บเราไปคิดเขาโอ้คนนี้เป็นโจรหรือเปล่าวะ คนนี้แบบจะมาหลอกลวงเราหรือเปล่าคนนี้เป็นคนชั่วไหมคนนี้เป็นคนไม่ดีไหม พอเราคิดอย่างนี้นะ จิตใจก็เริ่มหวาดกลัวแล้ว จิตใจก็เริ่มที่จะไม่ค่อยแบบ อะไรที่มันดีๆแล้วมันจะเกลียดมันจะไม่พอใจขึ้นมาในความรู้สึกโดยที่ยังไม่ได้คุยกันเลย โดยที่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยแต่ว่าเราคิดไปก่อน พอเราคิดไปก่อนเราก็เอาความไม่ดีที่เราคิดน่ะเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ทุกข์ด้วยเราทุกข์ไป เว้ยมันคนสัวคักๆว่ะ มันคนบ่ดีคักๆมันสิมาเฮ็ดหยังเฮาบ่น้อ มันสิมาป่นมันสิมาจี้มันสิมาลักมันสิมานั่นมานี่แล้วมันสิมาขามาตีเฮาบ่ เขาอยู่บนเซยเจยเว้ยมันเจ้าของมานั่งเครียดนั่งทุกข์อยู่ในใจนี่เฮ้ยตายคักๆกูเว้ย ตายคักๆมันสิมาขากูบ่เป็น ภาษา อีน้อยก็ได้กินยาสีมหาโพธิ์ นี่อย่าง คือมันเอาคิดแบบเรื่องไม่ดีมาใส่ตัวเองก่อน พอเราคิดเรื่องไม่ดีทีนี้มันก็ว่าได้ไหมแสดงออกทางวาจา ใครที่พูดไม่ดีเนี่ย ถ้าเราอยากแบบเปลี่ยนนิสัยตนเองมันต้องอยากเปลี่ยนด้วยนะ คือมันต้องฝึกเอา คือบางอย่างมันแบบ เป็นเลยไม่ได้มันต้องฝึกคอยเว้าดีๆคอยเว้าซาๆลดการเว้าดู ลดการเว้าดัง ลดการที่เขาสิไปว่าไปด่าคนอื่น ถ้าเราสามารถลดได้นี่เราก็จะลดความทุกข์ไปในตัวเราเนี่ย เป็นอย่าง เพราะการเขาเว้าดีก็เขาเขาก็เว้าดีก็เฮา การเขาบ่เว้าให้กับเขาเขาก็บ่ให้กับเฮา การเขาบ่ด่าเขาเขาก็บ่ด่าเฮา การเขาบ่เถียงเขาเขาก็บ่เถียงเฮา สิ่งเหล่านี้มันก็จะลดลงลดลง การที่เราจะสื่อสารกันมันก็ไม่ทำให้เกิดปัญหาไม่ทำให้เกิดความทุกข์เพราะว่าอย่าง เพราะเขาเว้าดีเขาเว้า แบบว่าแบบบ่ได้ไปเว้าไปว่าไปด่าเขา เขาก็บ่เว้าแห้งจนเกินไป แต่ว่าก็จะเว้าคอยจนเกินไปไหน บ่ได้ว่าญาติมันผิดกันกูก็บ่กล้าเว้าแห้งหรอกกูสิชืมเอา บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เจ้าคือเว้าคอยจัง ข้อยเว้าแฮงบ่ได้ข้อยย้านเขาเครียดให้ข้อย ข้อยก็เลยเว้าค่อยๆ ตั้งแต่เว้าแฮงยังบ่ได้ยินอยู่ไม่ใช่บางคนหูตึงที่เว้าคอยไปนั่นสิได้ยินบ่มัน มื้อนึงก็จะมา ว่ายายเหนือกับเมียกับลูกสาวมันมา มากราบ ผู้ไปนำก็เมื่อยนำเป็นหยังจังเมื่อยเราบ่ได้ยิน เขาเว้าหยัง เพิ่นก็เซย เขาเว้าเรื่องนึงไปอีกเรื่องนึงว่า บอกว่ามาฮอดเมื่อใดล่ะโอ้ยกินข้าวแล้วล่ะกินเรียบร้อยเมื่อละข้าวน่ะกินแล้วเพิ่นว่า มาฮอดเมื่อใดโอ้ยอิ่ม เขาถามว่ามาฮอดเมื่อใดอิ่มเพิ่นว่ากินข้าวมาแล้วเรียบร้อยมีปัญหาผู้นึงเว้าเรื่องนึงผู้นึงเว้าเรื่องนึง อันซุ่มนั่นจะไปซึมมาได้ อันนี้ก็ว่าไปสัลยา แต่ให้เราเข้าใจว่า ถ้าเราอยากเปลี่ยนนิสัยนี่ มันต้องเปลี่ยนที่เจ้าของนี่แหละนี่ สามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตนเองการเว้าก็ดีการคิดก็ดีการกระทำอะไรก็ดีฉะนั้นพวกเราทั้งหลายมาทำบุญนี่อันนี้มาเปลี่ยนนิสัยเจ้าของได้เนี่ย นิสัยอย่างนิสัยขี้ถี่ อ่านิสัยแบบเห็นแก่ตัว บ่ได้ให้น้อยก็ให้หลายละเนาะคนละเล็กคนละน้อยแม้แต่อาตมาก็ฝึกกันนะนี่ ฝึกเพื่อให้ให้ ฝึกเพื่อให้ละ เวลาไปกราบพระศิวลีจังหวัดอธิษฐานสาธุเด้อ ให้เฮาได้ให้คือพระศิวลีเด้อให้เฮาได้ทำบุญให้เฮาได้ให้ทานคือนางวิสาขาคืออนาถปิณฑิกะเศรษฐีให้เฮาได้ให้ ให้เฮาได้ละ ให้เฮาได้สร้างบุญสร้างประโยชน์คันเฮาคิดจังซี่มันสิเป็นพลังใจเฮา คันไปมองได้เฮาก็คิดว่าเฮาสิให้เว้ย เฮาสิทำบุญเว้ย เฮาสิต้องเสียสละเว้ยเพราะว่าเฮาอธิษฐานมาก จากการที่เราได้อธิษฐานว่าเราจะให้ ว่าเราจะเสียสละว่าเราจะทำบุญไกเฮาได้ไปเหตุ ไปทำ เมื่อเราไปสร้างเหตุแห่งการให้ สร้างเหตุแห่งการทำความดีความดีมันก็เกิดขึ้นมัน เมื่อเฮาให้เขาเขาก็ดีใจดีกับเฮาคนอื่นเห็นเฮาให้เขาก็จะให้น้ำมัน อืมเห็นเฮาทำเขาจะทำน้ำเห็นไหมคุณแม่ด็อกเตอร์ก็ดีอย่างเมื่อวานอาตมาไปถ่ายทอดสด ข้าวหนึ่งแสนห้าเป็นอย่างเขาจะได้บุญน้ำอืมเขาเห็นให้เขาเห็นเฮ็ดเขาก็จะได้บุญน้ำก็เติมกันไป ถ้าเราเป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละ สิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้คนอื่นเห็น ทำให้คนอื่นแบบมีความรู้สึกด้วยดีใจด้วยอยากทำด้วยอยากช่วยมันก็ได้ให้น้ำกันไหม แต่ว่ากันเขาคิดว่าเขาที่เอาไป ไปมองไหนก็แนมหาแนวเอามันมีวีซ่าหนึ่งกับผู้ใดรักษาผู้ใดเป็นปอบ ขออภัยเด้อ วีซ่าหยังวีซ่าเอาสุหม่องเอาสุบอน ไปมองไหนขัดบ่ได้บ่เอาไปขัดบ่ได้เนี่ยบ่ยอมต้องเอา มีพ่อใหญ่หนึ่งอยู่บ้านน่ะนะ บ่อยากบอกซื้อแล้วหรอกเราตายไปแล้ว อาตมาบวชใหม่ๆขันเรามาวัดยามใดเราต้องหาเอากลับเมื่อไหร่ จนสงสัยว่าห่วย อันพ่อใหญ่นี่เราเป็นอย่างเราก็มาวัดยามใดเอาสิเอาซุมื้อเนี่ย บ่ได้อย่างใดก็ได้อย่างหนึ่งล่ะ อาตมารับกฐินเราก็มาขออันขวน อ่ามอมมอมขอขวนเนี่ยเด้อเพิ่นว่าพ่อใหญ่สิเอาไปยังเราขวน เอาไปฟันใหม่แล้วเราวะบอกก็บ่ถือแล้วเอาไปฟันใหม่เราวะ กฐินเขาบ่ทันได้ถวายเรามาจองขวนก่อนล่ะ ป๊าดพ่อใหญ่นี่ว่า มือหนึ่งมาเอานั่นมือหนึ่งมาเอานี่ขอให้มีแนวเอา ยามบ่ได้ก็ขุดเอาเงากล้วย มือนึงอาตมาไปเห็นกำลังขุดเงากล้วยเอ้าพ่อใหญ่สิเอาไปยังเงากล้วยเอาไปปลูกเราอ่ะ ก็แม่นความเล่าเด้เราก็เอาไปปลูกอีหลี จนสงสัยก็เลยไปถามอีกพ่อใหญ่หนึ่งเป็นท่ายกน้องกันพ่อใหญ่สุนิตพ่อใหญ่ อันพ่อใหญ่นั่นเราเป็นอย่างเราคือมาวัดย่ำไหนเราคือเอาอันนั้นเอาอันนี้เราก็ไม่ได้รักเอาเลยดอก คันมีคนอยู่เราก็บอกอยู่ <laughs> คันบ่มีคนอยู่แล้วสิเอาเลยบ่จัก ถามไปถามมาพ่อใหญ่สุนิตว่า เราเฮียนวีซ่ามาตัวอาจารย์แล้ววะ วีซ่ายัง วีซ่าเสกเข่าเขาเราคนวะ มันจะใส่นอวีซ่าเนี่ยมันสิได้เห็นหน้าบ่มันเสกเขาเราเลยที่ว่าจะนอน วีซ่าเสกเขาเขาเราเราวะ วีซ่านี่แหละมันสิมีถือว่าไปใส่เนี่ยมันต้องมีของกลับเมื่อเฮือน มันจังสิรวยเพิ่นว่า คันรักษาบ่ได้เป็นปอบเลยมองเพิ่นว่าว้ายวะ มือจะเป็นปอบแล้วบัดนี้ วีซ่าเสกเขาเขาเราเพิ่นว่า ไปใส่ต้องได้ของติดมือมากบ่ได้หน่อยก็ได้หลายบ่ได้หยังก็ได้จักหน่อยนึงคันว่าซั่นมันผิดของเล่าเพิ่นว่า ว่าซั่นมันสิเป็นปอบว่าซั่น เออว่า วีซ่านี่ก็มีกัน ไปหาเฮียนใส่หนอท่านว่า แต่ว่ากับว่าเราเสกเขาเขาไรก็บ่เห็นเรารวยเด้อล่ะ เราก็ยังมาขอวัดอยู่คือเก่าอยู่นะ อันนี้มันย้อนหยังย้อนว่าสร้างนิสัย ไปสร้างนิสัยให้เจ้าของคือว่าเจ้าของสิรวยนะไปใส่มึงต้องหาแนวใด ขัดไปใส่ไปค้าไปขายทำมาหากินให้ร่ำให้รวยตัวนั้นบ่ต้องมีวีซ่าเสกเขาเล่าดอกเพราะอย่างมันดู มันสิได้นิสัยดูนิสัยค้าขายทำมาหากินไปมามันสิร่ำสิรวยได้อันนี้ใส่แบบว่าไปมองใดก็เอาเปรียบหมู่นี่ ไปมองใดก็เห็นแก่โตนี่ ไปมองใดก็มีแต่สิเอาเนี่ยนิสัยตัวนี้ล่ะนิสัยสิถือค้อนเขา ขออภัยนะยายไม่อย่าง มันที่เอาอย่างเดียวนี่แล้วมันบอก ถ้าเขาให้บ่ให้มันเอาหมด จักขอบ่ขอก็เอา บางเทื่อของเขาหน่อยของเขาแพงของเขาดีไปเอาของเขาซื่อๆจังซี่ไผเขาสิให้ บ่ให้ก็เป็นยังไงล่ะกูก็สิเอาอย่างว่า กูก็สิขอกูก็สิตื้ออยู่หั่นแล้วจนกว่าสิได้ ไปมากเขาก็สิสั่งซะแล้ว บอกว่าฟังความก็สิถือค้อนเขาแล้ว ไม่ใหญ่เอ้ย วีซ่าอย่างวีซ่าเสกเขาเขาเล่าคนว่า บ่เห็นหน้าบ่จะนวัด อันนี้นิสัย ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยไปไหนมาไหนอยู่ไหนอย่าเห็นแก่ตัวอย่าเอาเปรียบคนอื่น อย่าเป็นคนเนี่ยบ่มีน้ำใจ เขาสิกลายเป็นคนบ่ได้ กลายเป็นคนทุกข์ กลายเป็นคนอิจฉากลายเป็นคนน้อยใจเพราะว่าอย่าง เพราะว่าเหตุแห่งความโลภนี่แหละ มันจะเหตุให้เขาเป็นคนอย่างสั้น เหตุให้เป็นคนเห็นแก่ตัวเหตุให้เป็นคนมักได้เหตุให้เป็นคนเอาเปรียบคนอื่นบางเทื่อก็บ่อยากเป็นดอกแต่ว่านิสัยมันเคยชินไปมามันก็เลยกลายเป็นคนแบบหน้าด้านได้ หรือว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวได้เพราะว่าเขาสร้างนิสัยให้เจ้าของในการเป็นคนโลภเป็นคนตนีเป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นคนมักได้ สิ่งเหล่านี้มันก็ทำลาย ทำลายตัวเขาเนี่ย แค่ไหนเขาเห็นเขาเป็นคนบดีเห็นเห็นเขาเป็นคนชั่วไปแล้วเห็นเห็นเขาเนี่ยเป็นคนแบบไปไสมาไสกระหนาลังเกียจเพราะอย่างเพราะว่าเขาเห็นแก่ตัว การให้ทานการทำบุญของเขาเนี่ยจึงมีผล ไปเมื่อจนหอดการรักษาศีลหอดการภาวนาการเจริญสติปัญญาเขาจึงต้องสร้างนิสัย ให้มันดีให้มันบวก ถ้าเราคิดดีเว่าดีทำดีสมองเขามันก็จิไปในทางที่ดีได้ไหมเนี่ย เซลล์ดีมันก็จะเกิดขึ้น ไฟฟ้าพลังประจุไฟฟ้าในสมองมันก็จะเป็นซอยสด โอ้บอกคือกัน ไฟฟ้าแต่ว่าสด สดสมองเขาเนี่ย สดอย่างสดความชั่วให้มันลด สดความดีให้มันเพิ่ม เมื่อมันสดความดีเพิ่มมันก็จะส่งออกทางสายตาทางหน้าตาทางการบอกการแสดงออกยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน ทัศนคติความคิดก็สิมองไปทางดีมองไปทางเจริญมองไปทางสำเร็จฉะนั้นให้เราได้คิดดี เว้าดีทำดีดูดู จำได้จะบอก คิดดี หนึ่งดีเลย พูดดี สองดีแล้วก็ทำดีสามดี ยังบ่แล้วไดยังมีคำต่อท้ายอีกดูดู รู้จักบ่ดูดู คือพูดดีทำดีคิดดีบ่อยๆเรื่อยๆเอ๊ะเป็นประจำให้มันดูดู เนี่ย แต่ว่าดูดูนี่มันใส่ทางบ่ถือก็มีเลยจะแม่นมันดูครับดูอย่างดูนอน เออดูนอนนอนมัดมือมัดเว้นป๊าดจะแม่นมันดูนอนครับดูอย่างดูกินเหล้า มันกินเศร้ากินแรงยังมาเศร้ากระท้อนยังมาแรงกระแก่โอ้ยนั่นกระเทวนั่นกระท้อนอยู่นี่ละ ดูยังไม่เนี่ยดูซื้อเลข ซื้อข้างล่างแล้วพอแล้วก็ซื้อข้างบนซื้อข้างบนแล้วพอคักก็โตดน้ำแน่ อ่าบางเทื่อก็ซื้อกลับน้ำแน่อ่าซื้อขึ้นซื้อลงบางคนซื้อมัดเลยตัวเดียวอ้อมทีบอยู่ อ่าซื้อลงไว้ตัวหนึ่งซื้อขึ้นไว้ตัวหนึ่งไปเทื่อมันขึ้นมันลง ซื้อกลับกันอ่ากลับตัวนี้แล้วก็กลับตัวนั้น ไปมาเลขตัวเดียวเลยซื้อหมูจักเท่าไรตัววะเนี่ย ไอ้อย่างมันดูซื้อ ฮะ แต่มันได้คือซื้อนี่มันถือคือกันมันใครอยู่เลยเนาะ ซื้อแล้วมันบ่ถือนี่แล้วตัวนี้แล้วมันสิดูอย่างไรดูเสียเงิน ดูยังไงดูซวย กูซวยแห้งไปว่า ซื้อหน้าซื้อหลังซื้ออ้อมไปอ้อมมาก็ยังบ่ถืออยู่ แต่มันกูเบื่อเดี๋ยวว่าเตียบเบื่อแล้วก็ยังบ่เศร้าเด้ซื้อคือเก่า อันนี้พวกเราทั้งหลายยังให้มันดูดีเด้ออย่าสิดูในทางบ่ดีเป็นอย่างเดี๋ยวมันก็จะเป็นปัญหาเดี๋ยวมันก็จะเดือดร้อนเอา ดูก็จะดูเว่าหลายอย่าดูเทศหลายสมควรกับเศร้าแน่เอา เท่านี้ละ <laughs> เอาดูหลายมันเมื่อย เอาขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ อาเตรียมตรวจน้ำรับพร ยะถาวาริวะปุรา